ความดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องให้ทุกคน แต่ควรให้เฉพาะคนที่เห็นค่าเท่านั้น ถ้าคุณรู้ดีว่ากำลังทำดีผิดที่ เป็นคนดีในที่ที่ไม่มีใครต้องการ และยิ่งเป็นคนดีเท่าไหร่ กลับโดนละเลยมากขึ้น ยิ่งพยายามเท่าไหร่ กลับโดนมองว่าไม่สำคัญ ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดทำดีผิดที่ ไม่ใช่ให้เลิกเป็นคนดี แต่ให้เลิกเอาความดี ไปให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกหนึ่งที่อันตรายที่สุด แต่น้อยคนที่จะรู้ตัว นั่นคืออยากได้รับการยอมรับ เพราะอยากให้คนอื่นรักเรา เพื่อให้คนอื่นยอมรับเรา เพื่อให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนสำคัญ แต่ปัญหาคือ เราทำความดีกับคนที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นเราอยู่ในสายตา บางครั้งทุ่มเทจนหมดแรง แต่ไม่มีคำขอบคุณ ช่วยจนตัวเองเหนื่อย แต่เขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังทำดีผิดคน และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ คุณไม่รู้ตัว เพราะคนที่ไม่เห็นค่า มีพฤติกรรมแบบหนึ่ง คือเขาจะรับทุกอย่างโดยไม่รู้สึกผิด คนแบบนี้ไม่ใช่คนไม่ดี แต่เขาไม่ใช่คนที่คุณต้องสนใจ ความดีไม่เคยทำให้ใครหมดค่า แต่ความดีที่มอบให้ผิดคนทำให้ตัวคุณเองถูกทำให้หมดค่าลง เพราะเขาไม่เห็นสิ่งที่คุณทำให้ มนุษย์บางคนไม่ได้โหดร้าย ไม่ได้ใจร้าย แต่เขาเป็นคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคนอื่น และไม่ใช่หน้าที่คุณที่ต้องฝืนทำความดีเพื่อให้เขามองเห็น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนรัก และไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้ ที่ควรได้รับสิ่งที่ดีจากคุณ การทำความดีผิดที่ มันกำลังทำลายตัวตนของคุณ มันจะทำให้คุณสงสัยในตัวเอง คิดว่าคุณไม่ดีพอ หรือว่ายังพยายามไม่มากพอ แต่ความจริงคือคุณไม่ผิด แต่แค่เลือกทำดีผิดคน ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้ ต้องหยุดทันที 1. คุณเหนื่อย แต่เขาเฉยชา ไม่มีการถาม ไม่มีการสนใจ ไม่มีความห่วงใย แต่ยังรอรับสิ่งดีที่คุณทำ โดยไม่สนใจความรู้สึกของคุณ 2. คุณถูกคาดหวัง แต่ไม่เคยถูกขอบคุณ คุณกลายเป็นของตาย ไม่ใช่คนสำคัญ 3. คุณรู้สึกว่าความดีของคุณไม่มีค่า แสดงว่าคุณอยู่ผิดที่ 4. คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณไม่ให้ ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ คือความอันตราย 5. คุณไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ต้องพยายามมากเกินไป หยุดทำดีผิดที่ ลองถอยออกมา ไม่จำเป็นต้องหายไป หรือไม่ต้องหนี แต่ลดในการทำอะไรให้เขา แต่พอดี ไม่ใช่ทุ่มเทจนเกินกำลัง กลับมาดูแลตัวเองก่อน รักษาจิตใจของตัวเอง เปลี่ยนจากการทำดีให้คนอื่น มาเป็นการลงทุนในชีวิตตัวเอง กลับมาพัฒนาตัวเอง ชีวิตจะเติบโตขึ้น เมื่อคุณหยุดทุ่มเทให้คนที่ไม่เห็นค่า อยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของคุณอย่างแท้จริง ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องพยายามให้มาก แค่เป็นตัวเอง แต่เขาก็ยังเห็นคุณค่าของคุณ นั่นแหละคือที่ที่ควรอยู่ คนบางคนจะไม่เห็นคุณค่าของคุณไม่ว่าคุณจะทำดีมากแค่ไหน เมื่อคุณหยุดทำดีผิดที่ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า จะมีโอกาสใหม่เข้ามา ได้เจอมุมมองใหม่ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าให้ทุกคนมารัก คุณเกิดมาเพื่อเจอคนที่รัก โดยที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณพยายามมากแค่ไหน กับคนที่เคยเห็นค่าของคุณ เคยช่วยใครจนตัวเองเหนื่อย แต่เขากลับทำเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญ ทำดีให้คนอื่นมามาก แต่เขาคิดว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องทำ วันนี้ถึงเวลาที่คุณต้องหยุด ไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น ไม่ต้องฟังความคาดหวังจากคนอื่น ฟังหัวใจตัวเองพอ ทำความดีให้ตัวเองก็พอ ความดีเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่อยากเปลี่ยน ความดีที่คุณทำ บังคับคนอื่นให้มาเห็นค่าคุณไม่ได้ เปลี่ยนให้เขามารักคุณไม่ได้ ทำความดีให้กับคนที่เขาเห็นค่า เลือกไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับคุณ ที่ไหนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณ ที่นั่นไม่ใช่ที่ของคุณที่จะต้องทนอยู่ต่อไป ไม่มีใครมีสิทธิ์มาด้อยค่าคุณ ไม่ต้องกลัวที่จะไม่มีใคร เพราะความกลัวทำให้คุณอดทนกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ลองปล่อยทุกอย่างที่กำลังฝืนความรู้สึกอยู่ ปล่อยทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อย ปล่อยทุกความคาดหวังที่กำลังทำร้ายคุณ และปล่อยกับบทบาท การเป็นคนดีที่ไม่มีใครเห็นค่า คุณไม่จำเป็นต้องแบกอะไรไว้จนเกินตัว ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร ไม่ต้องเหนื่อยเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพียงเพื่อหวังกับคำว่า มีคุณค่า มีคนเห็นคุณค่า จากคนที่ไม่เคยตั้งใจจะเห็นตั้งแต่แรก ความดีที่คุณทำ มันงดงาม แต่ต้องมอบความดี ความงดงามนี้ ให้ถูกคน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ตาม ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือก ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนที่ถูกใช้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับอารมณ์ของใคร คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวคุณเอง เป็นคนที่มีค่า มีความหมาย ในวันที่คุณหยุดทำดีผิดที่ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเบาขึ้น จะได้พบความสงบสบายใจ ชีวิตนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่ฝืนตัวเอง แต่จะให้รางวัลกับคนที่กล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า ถึงจะไม่มีใครเห็น และจะมีค่ามากที่สุด ในวันที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน หยุดทำดีผิดที่ หยุดเสียใจในที่เดิม หยุดให้ความรักกับคนที่ไม่ต้องการ หยุดเอาความรู้สึกไปแลกกับความสนใจจากคนอื่น เปลี่ยนเป็นทำดีให้กับตัวเอง รักตัวเองให้มาก สิ่งไหนที่ไม่ใช่ ให้ตัดทิ้งไปโดยไม่ต้องลังเล คุณเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไป เพราะชีวิตใหม่ของคุณ เริ่มต้นขึ้นทันที ที่คุณเลือกตัวเอง แค่คุณยอมรับว่า คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คู่ควรกับความดีที่มีคนมองเห็น คู่ควรกับคนที่ให้เกียรติคุณ คุณไม่ผิดที่ทำความดี คุณแค่ผิดที่ทำความดี ในพื้นที่ที่ไม่เคยมีใครเห็นคุณค่า ถึงเวลาที่ต้องกลับมาหาตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาทำความดีเพื่อตัวเอง ทุกความดีที่คุณทำมีคุณค่าเสมอ แต่ต้องทำความดีให้ถูกที่และถูกคน